พ่อค่ำนะพี่น้องเนาะ 3ตัวครับปลาโจกพี่น้องครับ
นะครับ หน้ากองโดยการ ได้ปลาโจกแล้ว
นะครับ
ปลาโจกมีหลายชนิดนะครับ
คือปลาโจกใหญ่ครับ3ตัว สำล้านนะครับเจ๊สำล้านพาเรากระถือคือกันครับปลาโจกพี่น้องนะครับ นะครับของพ่อค่ำได้3ตัวพี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่เลยฝั่งนู้นอ้าวเริ่มแล้วครับ
นะครับ จีนพี่น้องครับ ครับถือปลาจีนใหญ่พี่น้องครับ เอารุ่นพี่น้องครับรุ่นว่าเพิ่นสิตักได้บ่
พูดซอย
ครับ เอาเรียบร้อยพี่น้องครับ
เปิดเมียแล้วสิเว้ย
เรียบร้อยนะครับคันเขาต้องตักปลาเพิ่นแล้วบ่มีว่าเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปเอาหนองมา
นะครับ มันมานพี่น้องครับ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมา ทางบ้านดงโทนครับพี่น้องครับ นะครับ ตำบลดงบัง นะครับอำเภอบึงโขงหลงการนะพี่น้องเนาะนะครับราคาบัตร200 บาทครับเป็นปลาธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ นะครับ แล้วพาพี่น้องมาลุ้น เห็นเพิ่นทดลองสะดุ้งถือปลากุ้มใหญ่นะพี่น้องเนาะนะครับว่าสิเป็นปลากุ้มใหญ่ปลาตองกายครับ เอาได้เวลาไปลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าทีมงานเซียนแหเซียนสะดุ้งเฮา นะครับจะมานซ้ำใดพี่น้องครับเอาเราไปลุ้นครับพี่น้องครับ
นะครับ
นะครับจะได้เวลาพี่น้องครับได้เวลาแล้วเนาะ
โอเคนะครับผมจะพร้อมนะครับคณะกรรมการพร้อมนะครับ นะครับถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ5 4
กรรมการนับถอยหลังหานะครับพี่น้อง นะครับ
3 1
ครับได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับลุ้นครับพี่น้องครับ
เอาเลยครับ เอาเลยเดาเลยบัดนี้ ออดหาโมงแรงครับ โอเดตัวแย่ละโซ่เลยเด้อนะครับ โอ้นะครับมีเสียงเฮแล้วนะครับฝั่งนี้
ครับเต้นดงเด้งดงเด้งแล้วครับ
เสียงเฮแล้วนะครับ
เป็นของสาวแบงค์นะพี่น้องเนาะ
เอาเลยครับเต็มที่เลยครับ ถึงเวลาที่ท่านรอคอยแล้ว
ถือปลาจีนเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ปลาจีนนะครับผมเห็นแล้ว
นะครับปลาจีนใหญ่ครับพี่น้องครับ
ปลาตัวใหญ่นี่จะเป็นปลาจีนนะครับ
ปลาจีนใหญ่พี่น้องครับ
เอาครับเอาตามสบายเต็มที่ไปเลยนะครับวันนี้
เอาอุ้มซอยสะดุ้งแล้วพี่น้องครับ
โอ้ยริมตลิ่งนี่ทำไมเงียบเหงาจังฮะ
เอาเรียบร้อยพี่น้องครับปลาจีนใหญ่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้ ในน้องกวนให้ตรงกลางกวนกันนะเดี๋ยวมันจะเข้ามาเองไม่ต้องกลัวใจเย็นๆนะครับ
ครับ
เป็นไงครับทาง
ปลาขาวเต้นดงเดงเดงของสาวแบงพี่น้อง
เหนือ เป็นไงบ้างครับ
นะครับ
สาวไม่ห้างแต่ยังสวยขยี้ใจอยู่นะฮะ ฟังเพลงไปด้วยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับ
ท่านกระถือปลาจีนไงพี่น้องครับ
ริมตลิ่งริมคลองริมหนองเริ่มมีแล้วนะครับฝั่งโน้น
ครับปลาจีนไงนะพี่น้องเนาะ
ฝั่งเราใจเย็นๆครับฝั่ง
สาวแบงกระถือลายครับ
กองบริการใจเย็นๆ
ครับ มันควรจะตักปลาจีนตัวนั้นได้ป่ะพี่น้อง ครับเอาได้แล้วครับพี่น้องครับปลาจีนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ปลาจีนใหญ่นะครับ เอามันๆเด้อพี่น้อง ครับ
เริ่มได้กันเริ่มได้นะครับปลา
พ่อค่ำนะพี่น้องเนาะ 3ตัวครับปลาโจกพี่น้องครับ
นะครับ หน้ากองบริการกันได้ปลาโจกแล้ว
นะครับ
ปลาโจกมีหลายชนิดนะครับ
ถือปลาโจกใหญ่ครับ3ตัว สำล้านนะครับเจ๊สำล้านพาเรากระถือคือกันครับปลาโจกพี่น้องนะครับ นะครับของพ่อค่ำได้3ตัวพี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่เลยฝั่งนู้นเริ่มแล้วครับสะดุ้งได้ดีแล้วครับ
นะครับ 3ตัว นะครับ
เป็ดก็มีนะครับเป็ดอย่าไปทอดเขานะ
โอ้มันมานเด้อ นะครับพี่น้องครับเจ๊สำล้านก็คือกัน
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ปลานะครับเป็นเป็ด
นะครับ
เดี๋ยว
จีนพี่น้องครับ ครับถือปลาจีนใหญ่พี่น้องครับ เอารุ่นพี่น้องครับรุ่นว่าเพิ่นสิตักได้บ่
พูดซอย
ครับ เอาเรียบร้อยพี่น้องครับ
เปิดเมียแล้วสิเว้ยเขาบ้านแล้ว
เรียบร้อยนะครับคันเขาต้องตักปลาเพิ่นแล้วบ่มีว่าเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปเอาของมักบอล
นะครับ มันพี่น้องครับ
โอ้ ทางนี้ครับบอกแล้วครับยกดูได้รุ่นดูครับ วางดูก็ได้รุ่นดูเช่นเดียวกันนะครับ อย่าเพิ่มท่อครับ
ครับทั้งเจสันล่ามก็เต้นดงเดงดงเดงคือเก่าพี่น้องนะครับยังหมานอยู่แล้วก็ได้
ผ่อนแรงหมดแล้วครับเวลายกไปเรื่อยๆ
นะครับ
มีการ
ทางนั้นกับปลาขาวเนาะพี่น้องเนาะ
บริหารจัดการแหล่งน้ำอย่างแบบนี้อีก
ปลาขาวกลุ่มตัวใหญ่พี่น้อง
นะครับเขาจะได้มาเยอะๆนะครับเพราะว่าสภาพ หนองน้ำเนี่ยที่จริงเรามันก็ได้ถ้าน้ำลึกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ
ครับทางนั้นก็ถือปลาตองพี่น้อง ครับปลาตองไก่ นะครับ
ทางด้านนู้น
เอาเบิ่งซาแบงพี่น้องครับซาแบง
ปลาอะไร18โลช่วยกรรมการช่วยถ่ายรูปไว้ให้หน่อยครับแล้วเก็บไว้ในกลุ่มของเรานะครับ
นะครับ ปลาขาวกลุ่มพี่น้องตัวใหญ่พี่น้องครับ
รบกวนกรรมการถ้า
นะครับขาวอักหลากนะโอ้พี่
ผ่านไปอยู่บริเวณใดถ้าเขาจับปลาตัวใหญ่ได้ก็ถ่ายไว้หน่อยครับถ่าย
โอ้ทางใต้ก็ยังบ่อนขึ้นมาอีกอยู่ ยอดปลาโจกพี่น้องครับ
ลงไลน์ไว้นะครับลงไลน์ในกลุ่มชาวบ้านเราไว้
สาวแบงนะครับ
นะครับ
ปลาโจกปลาขาวกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
รบกวนนะครับกรรมการก็ถ่ายภาพไปด้วยนะครับถ้าอยู่บริเวณที่เขาได้ปลาตัวใหญ่นะครับ นี่ข้างหน้ากองบริการนี่ นะครับ
เซียนแหเพิ่นได้ปลาตองกายเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่น้ำ จับแล้วก็ต้องไป
นะครับ
บริโภคหรือเหลือจากบริโภคเราก็ต้อง
ปลาตองกาย
จำหน่ายนะครับ
นะครับ
จำหน่ายนะครับ
ปลาตองกายใหญ่พี่น้องครับ
ปลาตะเพียนหรือตระกูลปลาขาวที่พี่น้องเรียกนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับมันมีหลากหลายสายพันธุ์
เซียนแห ครับทางนั้นก็ขาวอักหลากเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นเราดูน่าจะเป็นปลาตองและกาย
โอ้ปลาข้าวโดดออกพี่น้องครับปุ่น นะครับตัวใหญ่นะครับ
นี่ปลาตอง
โอ้แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
เห็นไหม ใส่เสื้อชูชีพสีส้มเลยได้ปลาตองแล้วนะ
โดดออกเนาะพี่น้องเนาะปลาโจกไง นะครับ ครับเจสำลันกระมัน นะครับพอค่ำกระมัน ครับทั้งนั้นก็ถืก ปลาโจกใหญ่พี่น้องครับตาฟัง นะครับตาฟังถืกปลาโจกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ถืกปลาโจกใหญ่ เราก็บ่น้อยบ้านเราเห็นปลาโจกน้ำมูเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ทีมงานเพิ่นนะครับมันปลาโจกเจสำรานก็เต้นดงเด้งอ้าวนะครับเต้นออกตัวใหญ่ครับปลาขาวกุ้มใหญ่ นะครับ ไปจังไดปลาโจกตัวนั้นยังลอยไปลอยมาอยู่พี่น้องครับเอาบ่ละได้อยู่ นะครับเอารุ่นซอยเพิ่น นะครับ เอาตักได้เรียบร้อยครับพี่น้องครับปลาโจกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับคุณพ่อย่าผุนกระทึกนะครับเป็นพกเป็นกำเนาะพี่น้องเนาะปลาขาวกุ้ม สาวแบงนี่กระทึกปลาขาวกุ้มอีกแล้วพี่น้องครับนะครับ ครับรุ่นเมืองพ่อค่ำครับเจสำล้านทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ลองดูสองอ้าวโดดออกจากสะดุ้งของ สำล้านนะครับปลาขาวกุ้มใหญ่ นะครับยังเหลือปลาตองแกบเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาของพ่อค่ำกันยังถืออยู่สองตัวพี่น้องครับก็ถือว่าถือนะครับยังมันๆกันทุกคนพี่น้อง ได้ปลานางเนาะพี่น้องเนาะนะครับปลานางใหญ่
ขนาดหลายปานนี้ก็ยังได้ทุกคนอยู่
นะครับ อายกขึ้นโซ่เพิ่งให้จักบาทเนี่ย
ลบงวดนี่บ่ลบ
นะครับปลานางพี่น้องโอ้มันๆเส้นแหได้ปลานางใหญ่พี่น้องครับ ปลาตองเนาะพี่น้องเนาะ
ยังหลายอยู่เด้ป่ายังหลายอยู่เด้
ปลาตองกายพี่น้อง นะครับมาเครื่องทางแรกก็ยัง มีปลาตองใหญ่เหลืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเอาเพิ่นหาวิธีเอา
นะครับเหมือนเดิมครับยกดูได้รุ่นดูนะครับวานดูนะครับซื้อน้ำเย็นๆนะครับ
ใส่ของนะครับว่าทันละได้อยู่
บนริม หนองได้นะครับริมหนองเย็นเท่าใดนะครับมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ มาคอยให้บริการน้ำดื่มเย็นๆนะครับ แต่ยังเห็นมีแต่น้ำดื่มครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ่เห็นมียาดมจักอันเลยนะครับ <laughs> อันบ่มีกะห้างหมดแดงเด้อพี่น้องเด้ออยู่ข้างอุ้มข้างเงี้ยเอาขยี้ขยี้ดมทาไปดูครับยกดูก็ได้ดูคือกันนะครับ
ครับสาวแบ่งก็ได้ปลาโจกอีกแล้วพี่น้องเนาะ ครับ
ทั้งในรุ่นทั้งในปลานั่นแหละ
ได้ปลาโจกใหญ่ นะครับเดี๋ยวมึงภาพร่วมกับมันๆกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับโอ้ปลานางพี่น้องครับ2 ตัว 3 ตัว นะครับ คุณพี่คนนั้นเพิ่นถือปลานางเนาะ นะครับ นะครับคุณโอ้ยคุณพี่น้องครับดังนั่นก็ได้ สาวง้อ นะครับ ฮัลโหลเบิ้งนะครับสาวแบงเบิ้งสาวแบง นะครับเอาบัตรนี้บ่ถือเนาะมีบัตรถือบัตรบ่พี่น้องครับ
ทางเหนือส่งข่าวมาอีกแล้วนะครับบอกว่าขาสะดุ้งหักไป2 อันแล้วคุณว่า
นะครับโอ้เต้นออกกระป้องกันพี่น้องครับ
นะครับเจอปลากายตัวละ4-5 โลเข้าไปนะครับเช่นเดียวกันนะครับขาสะดุ้งบ่หักครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมามั่นคงนะครับ
จังไดเนาะคุณยาย
ไม่ได้จ้า
โอ้ญาติเบิ่งของเด้อ
จ้า
นะครับเอาคุณยายก็ได้อยู่2-3ปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ เอา นะครับ กองเชียร์กันหลายพี่น้องนะครับ สวัสดีพ่อยา นะครับทีมงานโปรโมเตอร์ใหญ่คือกันของ สาวแบงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นะครับ สาวแบงเพิ่นก็ได้ปลาจีนใหญ่พี่น้อง
ปลาจีนใหญ่
ปลาโจก นะครับ ปลาโจกเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งของน้องอ่อนพี่น้องนะครับเพิ่นเอาเข้าทางแล้วเนาะ
อัดเขาทั้งเดียว
นะครับโอ้โห นะครับปลากุ้มตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะปลาตอง ปลากุ้มครับ นะครับ2 ถุง 3 ถุงเพิ่นอัดไว้ นะครับ มันหมานนะพี่น้องเนาะทีมงาน นะครับ
มันหมานค่ะมันหมาน
ทีมงานมันหมานเอาไปเบิ่งของเสียสอนพี่น้อง ไปตามหาเสียสอน เพิ่นอยู่ไส นะครับตามหาพ่อแล้วนะครับเสียสอนครับ สำล้านผ้าเลาะนะพี่น้องเนาะเอา มาเบิ่งผลงานของเสียสอนโอ้พี่น้อง ผลงานของเสียสอนนอนนานะครับ เสียสอนนอนนา ปลาตองกายใหญ่พี่น้องครับ โอ้มันหาโลดมาตัวนี้ นะครับ โอ้มาแล้วก็ได้นะครับ ตัวมึงตัวปากกุมพี่น้องซ้ำฝ่ามือเบาหน่อยเนาะนะครับโอ้สำลานพาเลาะครับพี่น้องครับปลาตองกายปลาโจก นะครับมัน อันนี้ของสำลานเด้อ ครับ
ปลานางค่ะปลานาง
ปลาโจกหน่อยตัวนึง
เพิ่นได้ปลานางไงตัวหนึ่งนํพี่น้องครับ
นี่ก็มีด้วยล่ะ
ครับเอาของเสียซ้อนก็มี
ปลานาง
ให้คนขึ้นมาเบิ่งโอ้ปลานาง
มันออกแล้วบ่
เอาบ่แม่นไปแล้ว
นั่นดินั่นดินั่นดิ
นี่ดิ
โอ้เพิ่นก็พากันได้ปลานางพร้อมนะครับปลาโจกปลาตอง นะครับ
ปลากุ้มน้ำมีแต่
เอาเงยหน้าเงยหน้าขึ้นมาเบิ่งก่อนนะ ครับเจสำลานเสียสอนนอนหน้าครับมันๆครับทีมงานนะพี่น้องเนาะ นะครับคุณแม่ยืนหันกระมันอยู่ดอก นะครับ เอาเรียกเบิ่งมันๆกันทุกคนพี่น้องครับ นะครับสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับทางนี้เพิ่นก็พากันถ่ายรูปปลากันเนาะพี่น้องเนาะครับ มันๆกัน ของเสียซ้อนปลาตองเพิ่นเอาขึ้นมาใส่ตาสังเนาะพี่น้องเนาะ4 กิโล 3 ขีดพี่น้องครับโอ้โห มาหน่อยว่าหาโลเนาะตอนแรกเนาะเอานะครับมันๆเสียซ้อน ปลาจกตัวนี้ ปลาจกนี่โล 2 ขีดพี่น้องนะครับ เอาขายกันไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ปลาเอิญเนาะได้ปลาเอิญ นะครับหายากครับปลาเอิญครับพี่น้องครับหมานปลาเอิญเพิ่นก็ยังได้ปลาตองกายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
ปลาน้ำโขงตัวนี้น่ะ
ปลาตองกายนะครับ ทีมงานหลายๆนะครับบ่มีผู้ใดใดนะครับมีคุณแม่ได้ปลาเอิญผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะนะครับหายากครับ มันๆเพิ่นก็ได้ ราชินีตามหาราชินีแม่น้ำโขงพี่น้อง มาแล้วครับ ราชินีแม่น้ำโขงสาวออบ บุ้ย
โอ้
นี่ครับ ได้ปลาบึก เอาเจ้าคือได้ปลาบึก
สันพงาม
มามัน
แสดงว่าเข้าเจ้าได้หลายคนเนี่ย
นะครับ เอาเบื้องหน้าเจ้าของปลา นะครับราชินีแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับ
งามมาสั่น
นะครับหมานได้ปลาบึกพร้อมปลาโจกนะครับ
พี่ผู้ประเดิมสิน
ปลาขาวกุ้มตัวใหญ่พี่น้องนะครับ
ยังบ่ได้หมานซีตัวนั้น
นะครับ แม่ค้าพ่อค้าคนกลางจองไว้แล้วเนาะ
อีพวงเอาทั้งหนาเลย
มันหมานทีมงานมือนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับมันหมานกันทุกคน นะครับ
4 โลกว่าตอง
ทีมงาน
เอ้ยว่าแล้วทางเหนือ
นี่มุงนี่พี่แบง
หากระด้ง
เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยคือเก่านั่นละนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยได้หาคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาพี่น้องไปก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ปลาตองนะครับปลาตอง4-5 โล